สวัสดีครับ ดูการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ สัญลักษณ์คือ x แล้วก็มีขีดข้างบนอ่านว่า x bar นะครับ จะหา x bar จากข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ เช่นเรามีข้อมูล สอง ห้า หก สาม สี่ ตัวพอ เราอยากหาค่าเฉลี่ยของ สี่ ตัวนี้นะครับ สอง ห้า หก สาม เอาหนึ่งอีกตัวแล้วกัน แล้วก็สามอีกตัว จะได้ลงตัว แล้วก็ทั้งหมดหกตัวก็ไม่ลงตัวอยู่ดี โอเค เวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี้จะเป็นซิกมานะครับ ซิกมา x bar เท่ากับซิกมาของ xi เวลาอ่านนะครับซิกมาของ xi โดยที่ i เท่ากับหนึ่งจนถึง n นะครับ นี่คือสัญลักษณ์นี้หารด้วย n ความหมายของเครื่องหมายซิกมานี้คือผลรวมของของข้อมูล ข้อมูลเนี่ยเราจะใช้แทนด้วย x เนื่องจาก x เป็นอะไรก็ได้นะครับ x เป็นสองก็ได้ เป็นห้าก็ได้ เป็นหก i ก็คือตัวที่นะครับ x หนึ่งคือตัวที่หนึ่ง x สองคือตัวที่สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก ในที่นี้ก็มีถึง x หกนะครับ n เนี่ยก็คือแทนจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่มีนะครับ xi คือค่าของข้อมูลแต่ละตัว ทีนี้ถ้าเราเอามาคิดนะครับ เราก็จะได้ว่าผลรวมของข้อมูลทุกตัว xi ตั้งแต่ i ที่หนึ่งถึงหก ก็คือตัวที่หนึ่งคือสองบวกกับตัวที่สอง x สองคือห้าบวกกับตัวที่สามคือหกบวกกับตัวที่สี่คือสามบวกกับตัวที่ห้าคือหนึ่งแล้วก็บวกกับตัวสุดท้ายคือตัวที่หกคือสามบวกกันแล้วหารด้วย n ก็คือหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับ หารด้วยหกครับ มีหกตัวหารด้วยหกก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตออกมานะครับ ลองดู สอง ห้า เป็นเจ็ด เป็นสิบ เป็นยี่สิบ ยี่สิบ หารด้วยหกนะครับ เฉลี่ยแล้วหกไปหารได้หก สามสิบแปด สามจุดสาม หก ประมาณ สามจุดสามสาม นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็เป็นค่าเฉลี่ยหรือว่า x bar ออกมา x bar เท่ากับ สามจุดสามสาม แบบนี้ประมาณนะครับ ประมาณ ก็เป็นวิธีการหาค่าเฉลี่ยจากข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่ก็จะมีตัวเพิ่มมาคือ f โดย f เนี่ยคือความถี่ของชั้นนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ